สวัสดีครับนี้ก็มาเดินสำรวจทุเรียนเล็กบ้างนะครับ ไม่ได้ดูเลยนะครับช่วงนี้เพราะว่า ผมก็ ยุ่งๆอยู่นะครับ นี่ปลูกไป น่าจะเกือบปีแล้วนะครับน่าจะปีนึงได้แล้ว นะครับปีนึงได้แล้วนะครับปีหนึ่ง เนี่ยประมาณนี้นะครับอันนี้เราซื้อต้นพันธุ์170 บาทนะครับ เขาทำยอดสูงนะครับติดก็คือเสียบยอดสูง นี่ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่ก็น่าจะ ตอนนี้ก็สูงบางต้นเนี่ยน่าจะเกิน170 ซมนะครับความสูงเนี่ยบางต้นก็ไป175นะครับ เพราะว่า โหสูงนี่สูงมากแล้วนะครับสูงมากแล้วสูงกว่าผมนะครับผมเนี่ยประมาณ170 175ได้นะครับนี่ต้นนี้ก็สูงกว่านะครับ นี่นะครับอันนี้ดูแลไม่ได้ คือไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่นะครับมีแต่ ทางดินนะครับทางใบเนี่ยยอดเนี่ยบางเดือนก็ได้พ่นบางเดือนก็ไม่ได้พ่น ยอดนี้ที่มองเห็นก็ ไม่ได้พ่นนะครับ ยอดนี้ผมไม่ได้พ่นเลยไม่ได้พ่นยานะครับไม่ได้พ่นยาเพราะว่าตรงกับฝนตก มีแต่ให้ปุ๋ยไปน่าจะเกิน25 วันแล้วเกิน25 วันแล้ว นะครับ ไอ้นี่น้ำท่อน้ำก็ยังไม่ได้ฝังนะครับยังไม่ได้ฝัง เดี๋ยวก็ต้องย้ายสปริงเกอร์ออกมานิดนึงนะครับ นี่ ให้ดูนะครับ ปลูก มิถุนา น่าจะกันยานะครับกันยาปีที่แล้วผมปลูกนะครับนี่ ให้ดูนะครับให้ดู นี่นะครับ อันนี้โคนต้นก็ผมเพิ่งพ่นยา ไกลโฟเซตไปนะครับนี่ก็ขึ้นอีกแล้วนะครับขึ้นอีกแล้วเลยมาเดือนกว่าฝนตกเยอะนะครับ โอ้ต้นนี้สูงมากนะครับนี่ไป2 เมตรแล้ว เขาเสียบยอดตรงนี้นะครับนี่เขาเสียบยอด สูงนะครับ นี่พามาดูเลย เนี่ยครับอันนี้50 ต้นนะครับผมปลูกไว้50 ต้น อยู่ใกล้บ่อน้ำนะครับ มีสวยบ้างไม่สวยบ้างปะปนกันไปนะครับ แต่โดยรวมก็โอเคนะครับมี2-3 ต้นที่ซ่อมนะครับซ่อม5 ต้น ลงเป็นมูซันคิงนะครับ อันนี้ก็สำรวจ ไม่ได้เข้ามาหลายวันนะครับ มันอยู่ติดกับสวนใหญ่นะครับแต่ว่ามันอยู่คนละฝั่งกันคนละฝั่งถนน อันนี้2ยอดนะครับ2ยอดเนี่ยผมตัดตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับผมตัด นี่ อันนี้เป็น ตัว Y เขาจะฉีกนะครับถ้าเราไม่ตัดตั้งแต่เล็กๆเลือกเอายอดเดียวนะครับ ไอ้ที่แข่งยอดแบบนี้นะครับผมจะตัด เนี่ย45องศาพวกเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วผมจะตัดหมดนะครับจะตัดหมดเดี๋ยวค่อยเข้ามาแต่งทีเดียวเลยนะครับ รกมากไหมครับ ยังไม่ได้พ่นยารอบนี้เลย แต่น่าจะไม่พ่นแล้วนะครับไม่ได้รกจนเกินไปอันนี้ก็จะเป็นมูซันคิง เอาของน้ามานะครับเนี่ยต้นหนึ่ง น้าก็ทำเองผมซื้อมาต้นละ100นะครับต้นละ100ให้น้าไป500 บาท5ต้น เนี่ยอยู่แถวเดียวกันมูซันคิง3ต้นนะครับ ต้นนี้ก็ ปียอดหลายครั้งแล้วนะครับ ที่เหลือก็อยู่ในที่ลุ่มนะครับอยู่ในที่ลุ่ม อันนี้แถวเขานะครับแถวเขา ประมาณนี้นะครับฝั่งนู้นก็ ข้างบนนู้นเดี๋ยว ผมล้มไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะปลูก หนามดำนะครับ จะปลูกเลยหนามดำระยะชิดแต่ว่าน่าจะได้หลายต้นอยู่นะครับ ประมาณ90นะครับ80ถึง90ต้นนะครับอาจจะได้ถึง100นะครับเพราะว่าปลูกระยะชิด5คูณ8เมตรนะครับ5คูณ8เมตร โอเคนะครับอันนี้ก็พามาเดินดูเฉยๆนะครับนี่แหละนะครับความยากลำบากก็จะประมาณนี้แหละที่สวน เดี๋ยวก็ต้องหลังจากนี้ก็ต้องหาคนงานนะครับแล้วก็มาจ้างเขา พวกพ่นยาพวกอะไรประมาณนี้นะครับพ่น ต้นนี้ก็นี่ครับเห็นไหม ขาดการดูแล นี่ใบ เรียบร้อยนะครับแมลงไปแข็งกินหมด นี่แหละนะครับความโหดร้ายของทุเรียนทิ้งไม่ได้นะครับทิ้งไม่ได้ นี่ต้องรีบมาพ่นรักษายอดนะครับนี่ยอดกำลังจะปิ ถ้าไม่เข้ามาพ่นเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ก็จะไม่โต นะครับ ก็จะหยุดชะงักไป 2-3 เดือนนะครับแล้วก็เราต้องรอยอดใหม่ อยู่ที่การดูแลนะครับทุเรียนเนี่ย ยากไหมนะครับจะถามว่ายากไหมถ้าปลูกแบบทิ้งๆขว้างๆอ่ะ ยากนะครับยาก ถ้าใส่ใจเขานะครับสัปดาห์หนึ่ง 2-3 วันมีเวลาดูแลเนี่ย นะครับก็ เขาก็ ขึ้นโตดีนะครับปกติ งดงาม วิธีดูแลก็ง่ายๆนะครับ ให้ทางดินนะครับผมให้ ยูเรียกับสูตรเสมอนะครับผสมกับอินทรีย์ อันนี้ก็เป็น น้ำเนี่ย ไม่มีการให้น้ำเลยช่วงนี้นอกจากฝนตก ทุกวันนะครับสัปดาห์นี้ตกมาประมาณ 5-6 วันแล้วนะครับยอดอลังการนะครับ โอเคนะครับก็ คลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของทุเรียนเล็กนะครับแล้วก็ ผมมาทดลองไมค์ด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่ามีสมาชิกบางท่านบอกว่าไม่ได้ยินนะครับอันนี้ก็ลองดูเนาะวิธีดูแลก็รักษายอดนะครับนี่ ถ้ามีเวลาเนี่ยมาพ่นเลยนะครับเนี่ยพ่นเลยใบชุดนี้ก็จะสวยนะครับพ่นครั้งเดียวพอนะครับเนี่ย อันนี้ยังทันนะครับยังทันยังกลางไม่หมดยังกลางไม่หมดเป็นดาบอยู่นะครับ เนี่ยเป็นดาบอยู่ไหมครับเนี่ยเขายังไม่มีร่องนะครับยังไม่มีร่อง ใบเนี่ยยังไม่กลางยังไม่มีร่องระหว่างใบแมลงก็จะแอบยังไม่ได้นะครับ พ่นยังทันนะครับวันนี้ ยาก็ผมใช้อะบาเมกตินนะครับพื้นเลยเบสิกเลย นะครับอะบาเมกติน นะครับที่เหลือก็ ใช้ตามอาการของเขานะครับ ทางใบ จะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะครับ ก็จะเน้นทางดินทุเรียนเล็ก ทางใบนี่จะเน้น ทุเรียนโตที่ เราเอาลูกนะครับที่เราเอาลูก ก็ประมาณนี้แหละนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีคำถามหรือสงสัย ก็คอมเมนต์ได้นะครับขอบคุณครับ